สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ itzterest นะครับ ช่องที่จะเอาความสนใจของผมเนี่ยมาป้ายยาให้ทุกคน วันนี้อยู่กับ UGREEN Nexode Pro 160 วัตต์ครับ วันนี้ยังอยู่กับเรื่องของการชาร์จ device ต่างๆ นะครับ ตอนนี้ผมซื้อ macbook Pro M3 Max มาใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็จะมี adapter ชาร์จ 96 วัตต์จาก Apple นะครับ ซึ่งขนาดใหญ่แล้วก็พกพาไม่สะดวก ตั้งแต่ที่เขาห้ามไม่ให้ใช้ขาชาร์จที่เป็นขาแบนแล้วนะครับ เปลี่ยนมาใช้ขาชาร์จกลมนะครับ ก็รู้สึกว่าแบบมันเกะกะมาก พับเก็บก็ไม่ได้นะครับ ก็มองหา adapter ชาร์จมาโดยตลอด ซึ่งถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยก็อยากจะหา adapter ชาร์จที่มันสามารถชาร์จได้หลาย ๆ device พร้อมกัน แต่ว่า macbook ของผมเนี่ยกินไฟไปก็เกือบ100 วัตต์แล้ว แบรนด์นู้นแบรนด์นี้นะครับ ดูเทียบกันตลอดนะครับ จนมาเจอตัวนี้ครับ UGREEN Nexode Pro นะครับ UGREEN Nexode Pro เนี่ยออกมาด้วยกัน 4 ตัวนะครับ มี 65 วัตต์ 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวแบนๆ ไซส์มันจะประมาณคีย์การ์ดเลย ทำให้เราสามารถเสียบในพื้นที่ที่แบบว่าหลังตู้อะไรอย่างเงี้ย พกใส่กระเป๋าเสื้อได้ง่ายๆนะครับ ผมยังหาซื้อใน Shopee ในประเทศไทยไม่ได้ มีตัว 65 วัตต์อีกตัวหนึ่งที่เป็นไซส์ประมาณนี้แหละ หาร 2 ครึ่งหนึ่งของตัวนี้จ่ายไฟได้ 65 วัตต์เหมือนกันนะครับ มีตัว 100 วัตต์ ก็จะราคาขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็สูงสุดคือ 160 วัตต์ มีอยู่ด้วยกัน 4 ไซส์นะครับ ในรุ่นของ UGREEN Nexode Pro เป็น GaN Fast Charger เมื่อก่อนเนี่ยตัวชาร์จเนี่ยเขาจะใช้เป็นซิลิคอน แต่ว่าตอนนี้ใช้เป็น GaN แทน ซึ่งมันจะทำให้ปรับแรงดันไฟฟ้าได้ถี่ขึ้นนะครับทำให้จ่ายไฟได้แรงกว่าเดิม แต่ว่าคงที่นะครับ ความร้อนลดลง ขนาดเล็กลง ซึ่งอะแดปเตอร์ที่มี GaN Fast Charger เนี่ยก็จะมีราคาสูงขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าแนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหาอะแดปเตอร์อยู่ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมี PD หรือว่า Power Delivery ครับ จะทำหน้าที่สื่อสารกับ device ของคุณว่า device ของคุณเนี่ยต้องการไฟเท่าไหร่ เฮ้ย macbook ต้องการแค่ 96 ตัวนี้จ่ายได้ 160 มันก็ไม่แบบว่าพยายามยัดเข้าไป 160 นะ มันก็จะจ่ายแค่ 96 โทรศัพท์ต้องการ 20 วัตต์ ก็จ่ายแค่ 20 วัตต์ เดี๋ยวนี้ก็มีในหลายๆอะแดปเตอร์แล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนมองหาอะแดปเตอร์ก็พยายามมองหา 2 เทคโนโลยีนี้นะครับ จะทำให้การใช้ของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ส่งผลเสียต่อ device ของคุณน้อยลงนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ รอมาแกะพร้อมทุกคนซึบ โอ้ ขนาดเล็กมาก กล่องแบนๆนี่ก็น่าจะเป็นมีสาย C2C นะครับ ความยาว 1.5 เมตรนะครับ แกะไปเลยแล้ว สายหัว UGREEN เป็นสายถักนะดูดีมากๆ เทียบกันให้เห็นชัดๆ รู้สึกว่าของ UGREEN หนากว่าด้วยนะครับ อันนี้คือสาย macbook นะ กล่องที่2นะครับก็คือตัว adapter ชาร์จของเราเฮ้ยมันเล็กกว่าที่คิดเยอะมากๆนะครับอุ้ยแต่หนักกว่าตัว 96 วัตต์นะครับ หนักกว่าค่อนข้างเยอะเลย เรื่องน้ำหนักเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสหรอก ผมซีเรียสว่ามันใส่กระเป๋าแล้ว มันใส่แบบได้หรือเปล่า มันจะสีออกประมาณ macbook Space Gray อะแต่ว่าเสียดาย MT Max ไม่มีสี Space Gray นะครับ ไม่ได้เป็นเนื้อทรายเหมือน macbook นะ ตอนลูบมันจะรู้สึกเรียบๆเนียนกว่า แต่ว่าก็ยังคงรู้สึกพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับ ขาชาร์จเป็นขาชาร์จแบนพับเก็บได้ เนี่ยเทียบ 2 ไซส์ให้ดูเลยนะครับ คืออันเนี้ย 96 วัตต์ ใหญ่กว่าชาร์จได้รูเดียว อันนี้เล็กกว่า 160 วัตต์ ชาร์จได้ 4 รูพร้อมกัน พอร์ตชาร์จที่ให้มานะครับ ก็จะมี USB-C 3 รูนะครับ แล้วก็ USB-A 1 รู ซึ่ง USB-C 1 เนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 140 วัตต์นะครับ USB-C 2 จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 100 วัตต์ นะ USB-C ที่ 3 จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 30 วัตต์ครับ แล้วก็ USB-A จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 22.5 วัตต์นะครับ มันจะมีแผนผังอยู่นะครับว่าเสียบ 2 รูนี้พร้อมกันจ่ายไฟได้สูงสุดเท่านี้ เสียบ 3 รูนี้พร้อมกันจ่ายไฟได้สูงสุดเท่านี้ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะพกพาตัวนี้ยาวๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คงไปนอนอยู่ในกล่อง พกตัวนี้เป็นตัวเดียวไม่ต้องพก adapter ของ macbook adapter ของแท่นชาร์จ adapter ต่างๆนะครับ พกตัวนี้ไปตัวเดียวสามารถไปได้ทุกที่ ผมเรียกมันว่า adapter ตัวจบของผมแล้วกันนะครับ สรุปข้อดีของ UGREEN Nexode Pro นะครับ ก็คือเล็กพอร์ตเยอะ มีเทคโนโลยี GaN Charger แล้วก็มีเทคโนโลยีของ Power Delivery นะครับ สายถักที่ให้มาหนาแล้วก็แข็งแรงกว่าสายของ Apple นะครับ ตอนนี้ข้อเสียข้อเดียวที่นึกออกก็คือหนักแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหานะครับ หนักกว่าไม่เยอะมากหรอก ประมาณนี้สำหรับ UGREEN Nexode Pro 160 วัตต์ครับ แล้วก็คลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาป้ายยาทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง itzterest แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ